ปลาเก๋าเพลิงนะฮะ ครั้งแรกในชีวิตผมนะครับ <laughs> ลาตาแตกจะได้กินปลาเก๋าเพลิงนะครับขอบคุณ คุณเข็มหลายๆคุณเข็มเป็นลูกค้ามีดจากกรุงเทพนะครับ สั่ง สั่งของฝากชุดนี้มาจากจังหวัดยะลาอำเภอบันนังสตานะฮะส่งตรงจากยะลามาให้ผมเลยขอบคุณมากๆนะฮะ สดสดตาใสๆนะฮะ เมนูพิเศษเย็นนี้นะครับ ปลาเก๋าเพลิงนะครับ ของฝากจากคุณลูกค้ามีดของผมนะฮะ คุณเขมนะครับคุณเขมนี่อยู่กรุงเทพนะฮะ ก็อุดหนุนมีดของผมไป สามสี่เล่ม นะครับก็ขอบคุณคุณเขมนะฮะสั่งตรงคุณเขมสั่งตรงมาจากยะลานะครับ อำเภอบันนังสตานะฮะ พัสดุกล่องนี้ส่งแช่เย็นสดๆมาเลยนะฮะ จากอำเภอบันนังสตา วันนี้ผมจะทำ ซาซิมิทานนะครับสดๆกินเลย นะฮะ ใช้ตัวนี้ นะครับที่กรอดเกล็ดของอลิสกุนะครับเป็นทองเหลือง นะฮะ แล้วก็จะใช้มีดเล่มนี้นะฮะ ลุงทาเคดะจิ๋วนะครับ ใช้ไปขายไปนะครับเล่มนี้ลุงทาเคดะจิ๋วเล่มนี้เป็นมีดสะสมงานยุคแรกๆนะครับ เหล็ก blue steel หนึ่งนะฮะ blue steel หนึ่งงานยุคแรกๆต่อแค่รูปหัวใจของชื่อแกนะครับยุคปัจจุบันนี้ลุงแคลุงทาเคดะจะทำเป็น blue steel super ออกมานะฮะ ก็จะใช้มีดเล่มนี้ในการขึ้นตัวปลา ส่วนมีดที่จะใช้แล่นั้นพิเศษ limited อยู่นิดนึงนะครับ มีดที่จะใช้แล่ จะเป็นมีด ยานาจิบะซ้ายฮอนยากิ ให้ลุงทาเคดะออกงานนะครับ <coughs>